นับถอยหลัง 72 ชั่วโมง พายุพุ่งเข้าไทย รับมือฝนตกหนักถึงหนักมาก ระวังน้ำท่วม ทุกภาคพร้อมชุ่มฉ่ำ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ 17 กันยายน 2567 วันนี้พายุดิเปรสชันเริ่มเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้แล้ว และมีแนวโน้มว่าจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทย ในช่วงปลายสัปดาห์นี้ ซึ่งจะส่งผลกระทบทำให้หลายพื้นที่มีฝนเพิ่มมากขึ้นกับมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งอาจเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้อีกรอบ เราจะไปติดตามร่วมกันว่าพายุดังกล่าวจะเคลื่อนตัวไปในทิศทางใด พื้นที่ใดจะได้รับผลกระทบเป็นพื้นที่แรก และไปติดตามพื้นที่เสี่ยงภัย 56 จังหวัด ที่จะต้องรับมือกับฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้ อันได้แก่พื้นที่ใดจังหวัดใดบ้าง แนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุปัจจัยใด ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดของ ECMWF จะเห็นได้ว่าพายุจ่อคิวเข้าบริเวณประเทศไทยของเราอย่างต่อเนื่อง โดยในวันนี้พายุดีเปรสชันได้เคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้แล้ว มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวมาสู่บริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ 19 กันยายน ซึ่งจะส่งผลดึงดูดเหนี่ยวนำลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ให้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังแรง จึงส่งผลทำให้หลายพื้นที่จะมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักถึงหนักมาก อีกทั้งแนวร่องมรสุมที่จะขยับตัวต่ำลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออก จึงทำให้บริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากแบบยาวๆตลอดทั้งสัปดาห์นี้ไปจนถึงสัปดาห์หน้า ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าพายุดีเปรสชันจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำและมุ่งหน้าขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ 20 กันยายนซึ่งจะส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันออกของภาค เริ่มมีฝนตกหนักถึงหนักมาก และมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในหลายจังหวัดเลยทีเดียว โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดนครพนม มุกดาหาร และอำนาจเจริญ ที่มีโอกาสเจอฝนตกหนักก่อนพื้นที่อื่นๆ หลังจากนั้นพายุจะเคลื่อนตัวลัดเลาะชายฝั่งไปทางเหนือเล็กน้อย พร้อมทั้งเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในช่วงค่ำของวันที่ 20 กันยายนซึ่งจะส่งผลทำให้บริเวณจังหวัดนครพนม สกลนคร บึงกาฬ หนองคาย และมุกดาหาร เกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก ส่วนพื้นที่อื่นๆจะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมที่มีกำลังแรง และร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศ จึงยังคงส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง ส่วนมากในบริเวณภาคกลางทางด้านทิศตะวันตก ภาคตะวันออกและภาคใต้ เมื่อพายุเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วและเคลื่อนผ่านบริเวณตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่ภาคเหนือในช่วงเช้าของวันที่ 21 กันยายน ส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันออกอันได้แก่บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา อุตรดิตถ์ พิษณุโลก รวมถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬและนครพนม จะมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากแบบต่อเนื่อง จากนั้นหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนผ่านบริเวณจังหวัดน่านในช่วงสายของวันที่ 21 กันยายน และจะเคลื่อนตัวออกจากบริเวณภาคเหนือของประเทศไทยในช่วงค่ำของวันที่ 21 กันยายนด้วยเช่นกัน ถือได้ว่าพายุลูกนี้เคลื่อนตัวมาแบบมาไวไปไว แต่ยังคงส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนเพิ่มมากขึ้น กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากอย่างต่อเนื่อง ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมที่มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง ส่งผลทำให้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมาก แม้ว่าพายุจะเคลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทยเข้าสู่บริเวณประเทศเมียนมา และเคลื่อนตัวออกไปทางบริเวณประเทศบังคลาเทศก็ตาม บ้านเราในหลายพื้นที่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากแบบต่อเนื่องยาวๆอีกหลายวันติดต่อกัน อีกทั้งในช่วงวันที่ 24-25 กันยายน ยังคงมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นใหม่อีกหนึ่งลูกบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ซึ่งเรายังคงต้องติดตามกันต่อเนื่องว่า พายุลูกใหม่นี้จะมีแนวโน้มเคลื่อนตัวมาทางบริเวณประเทศไทยอีกหรือไม่ เนื่องจากแนวร่องมรสุมยังคงพาดผ่านในบริเวณภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตาม เตรียมตัวรับมือและเฝ้าระวังกันเอาไว้ด้วยนะคะ ในขณะที่วันนี้ถือเป็นวันสุดท้ายของการประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาที่หลายพื้นที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยกระจายตัวอยู่ในพื้นที่ 56 จังหวัด ได้แก่ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงราย พะเยา ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล จากโมเดลจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลังจากนั้นกลุ่มฝนดังกล่าวจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกตอนบนและภาคกลางทางด้านทิศตะวันออกแถวจังหวัดสระบุรี รวมไปถึงบริเวณภาคใต้ตอนล่างฝั่งตะวันตกก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงบ่ายของวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลางทางด้านทิศตะวันออก และทางด้านทิศตะวันตกของภาค ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่าง ส่วนในช่วงเย็น ภาพรวมฝนจะกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น โดยจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันออก และทางด้านทิศตะวันตกของภาค ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ซึ่งจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม ตามโมเดลแสดงเป็นพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดง ในขณะที่ช่วงค่ำของวันนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกตอนบนและภาคใต้ จะมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงดึก กลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวสูงขึ้นไปปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออก บางพื้นที่จะมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้เลยทีเดียว ส่วนมากในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา และสุพรรณบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งกับมีลมแรง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และยะลา อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งกับมีลมแรง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-29 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส เน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่ราบลุ่ม พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ท้ายเขื่อน พื้นที่รับน้ำ พื้นที่ริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ให้ติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักถึงหนักมาก และเฝ้าระวังมวลน้ำสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร บริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ จากนั้นในวันที่ 18 กันยายน ลมมรสุมยังคงพัดด้วยกำลังค่อนข้างแรงปกคลุมบริเวณภาคใต้ และพัดด้วยกำลังปานกลาง พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือเข้าประสานตามแนวร่องมรสุมหรือร่องฝน ที่เริ่มเคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออก เข้าสู่พายุดีเปรสชันที่หมุนวนอยู่ในบริเวณทะเลจีนใต้ จึงทำให้ในช่วงบ่ายจะมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางจนถึงตอนล่างของภาค ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนในช่วงเย็นฝนฟ้าคะนองจะแผ่กระจายตัวเพิ่มมากขึ้นเข้าปกคลุมทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ยกเว้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ที่อาจมีฝนเล็กน้อยหรือเรียกได้ว่าแทบไม่มีฝน ในขณะที่ช่วงค่ำไปจนถึงช่วงดึกยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้าของอีกวัน หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าลมมรสุมยังคงมีกำลังค่อนข้างแรง จากอิทธิพลของการดึงดูดของพายุที่เริ่มเคลื่อนตัวเข้าประชิดชายฝั่งบริเวณประเทศเวียดนาม ซึ่งจะส่งผลทำให้บริเวณประเทศเวียดนามมีฝนตกหนักถึงหนักมากพ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวในช่วงวันและเวลานั้น ควรตรวจสอบสภาพอากาศ พร้อมทั้งควรเลื่อนระยะเวลาก่อนออกเดินทางเอาไว้ก่อนนะคะ ในขณะเดียวกันบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันออก ภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีฝนน้อย เนื่องจากการหมุนวนของพายุจะดันพาอากาศแห้งมาเป็นด่านหน้า เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงค่ำจนถึงช่วงดึกยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกแถบชายฝั่ง และภาคใต้ฝั่งตะวันตก จากนั้นในวันที่ 20 กันยายน พายุจะเริ่มเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลาง ส่งผลทำให้บริเวณประเทศเวียดนาม และสปป.ลาวตอนกลาง มีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากและลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่ ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ต้นไม้หักโค่น บ้านเรือนเสียหาย นอกจากนี้ยังส่งผลกระทบถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางด้านทิศตะวันออก ที่เริ่มมีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บางพื้นที่จะมีลมกระโชกแรงติดตามมาด้วย ขอให้พ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวรับมือ ส่วนอิทธิพลของลมมรสุมยังคงส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ เมื่อพายุเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนาม จะค่อยๆอ่อนกำลังลงและเคลื่อนตัวเข้าสู่สปป.ลาวในช่วงค่ำของวันที่ 20 กันยายน หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย แถวจังหวัดบึงกาฬ และส่งผลกระทบทำให้หลายพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนัก ส่วนมากในพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับพายุและบริเวณรับลมมรสุม อันได้แก่บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนบริเวณตอนกลางของประเทศยังคงเป็นพื้นที่ที่มีฝนน้อย หลังจากนั้นในวันที่ 21 กันยายน พายุที่คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคเหนือทำให้บริเวณภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักบางแห่งตั้งแต่ช่วงเช้า บางพื้นที่จะมีฝนตกแช่หลายชั่วโมง จนถึงช่วงค่ำรวมไปถึงบริเวณภาคอื่นๆที่จะมีฝนฟ้าคะนอง กับมีฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงเช้า ทั้งในบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ ซึ่งตามโมเดลจะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนฟ้าคะนองจะแผ่กระจายตัวเพิ่มมากขึ้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำหลังจากนั้นพายุลูกดังกล่าวจะเคลื่อนตัวไปทางบริเวณประเทศเมียนมาในช่วงค่ำของวันที่ 21 กันยายน แต่ยังคงส่งผลทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราด้วยกำลังค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่อง ลักษณะดังกล่าวจึงยังคงส่งผลกระทบทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องยาวๆหลายวันติดต่อกัน ตามโมเดลยังแสดงให้เห็นอีกว่าจะมีพายุที่ก่อตัวขึ้นใหม่อีกหนึ่งลูกบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน เรายังคงต้องติดตามและลุ้นกันว่าหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวจะมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุได้หรือไม่ และจะเคลื่อนตัวเข้ามาส่งผลกระทบด้านใดต่อบริเวณประเทศไทยของเราบ้าง ส่วนร่องมรสุมยังคงเคลื่อนตัวพาดผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 26 กันยายน บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องในลักษณะตกหนักสลับเบากันไปในแต่ละพื้นที่ จนถึงวันที่ 26 กันยายน จึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าว ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับลักษณะอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวน พื้นที่ใดที่ยังคงแห้งแล้งและรอคอยฝน ขอให้ได้รับฝนโดยเร็วค่ะ แต่อย่าลืมส่งกำลังใจไปยังพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ที่ยังคงประสบอุทกภัย ขอให้ระดับน้ำกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ